สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาดูลูกสาวนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จใหม่ๆนะคะเพื่อน วันนี้เขาอาบน้ำนะคะเพื่อนดูความตื่นเต้นนะคะ Come on Come on นี่นะ อาบน้ำเสร็จใหม่ๆก็จะมากลิ้ง กลิ้งอยู่กับพื้นเนี่ยค่ะ crazy นะคะ very crazy นะคะ อาบน้ำเสร็จนะคะ นี่หวงนะหวงเนื้อหวงตัวนะคะ ตัด ตัดยากนะคะ เพื่อนตัดขนหมาเนี่ย อืม เขาไม่ให้ตัดช่วงเท้านะมันหวงไม่ให้ใครจับเท้านะหวง กว่าจะตัดได้เป็นชั่วโมงนะคะเพื่อน Hey what you doing come on นี่นะนะนะ no no don't do dirty นั่นนั่นนั่นเบลลี่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะเพื่อน เขาไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เมื่อเช้าไม่กินข้าว แต่เราจับอาบน้ำนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันดูสกปรกไปหน่อยนะคะเพื่อนหันกินหญ้าแล้ว เขาไม่ค่อยสบายวันนี้ หนูไม่ค่อยสบายนะแม่ กินหญ้าเดี๋ยวเขาก็จะดีขึ้นนะคะเพื่อนกินหญ้าแล้วเขาก็จะอ้วกออกมานะคะ เลยมาถ่ายคลิปให้ดูหน่อยนะคะเพื่อนว่าหลังจากอาบน้ำนะคะ เจ้าเบรีตัวน้อยจะทำอย่างไรนะคะ ปกติถ้าเขาอารมณ์ดีนะ เขาสบายดีนะเพื่อนเขาจะกลิ้งนะคะ แล้วก็วิ่งนะคะ วิ่งในสนามหน้าบ้านเนี่ยค่ะ เพื่อนนี่เขากินหญ้านะคะ เพื่อนไม่ค่อยอาการไม่ค่อยดีนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ เดี๋ยวพี่ปายจะต้องไปก่อนละเด้อนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ